สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับฝากกันด้วยนะฮะทั้งสองลิงก์นะครับเรามากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องของจาดอนซานโชครับล่าสุดเนี่ยทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรเนี่ยก็ได้มีการปล่อยภาพจาดอนซานโชเนี่ยกลับมาลงซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆก็มีการปล่อยภาพนักเตะหลายคนนั่นแหละนะฮะเป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวการฝึกซ้อมของสโมสรเนี่ยในแต่ละวันนะครับโดยสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดเนี่ยก็คือการกลับมาของจาดอนซานโชนั่นเองนะครับที่แฟนผีเนี่ยมีการถามค่อนข้างเยอะว่าจาดอนซานโชจะกลับมาตอนไหนรวมไปถึงในตอนเนี้ยจาดอนซานโชจะเป็นตัวเลือกได้หรือยังนะครับดูจากภาพเนี่ยก็มีการลงซ้อมแบบเข้มข้นกับเพื่อนร่วมทีมนั่นแหละแล้วก็อาจจะกลับมามีส่วนร่วมในเร็วๆนี้นะครับแต่สื่ออังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาให้ข้อมูลกันออกมาว่าน่าจะไม่ทันในเกมพบกับอาร์เซนอลน่าจะเป็นเกมนัดถัดไปอีกนะฮะที่จาดอนซานโชจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับโอเคก็ข้อมูลเรื่องแรกประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับเรื่องของเกี่ยวกับเจสซี่ลินการ์ดที่มีการให้สัมภาษณ์ถึงอดีตต้นสังกัดนะฮะเกี่ยวกับการบริหารทีมของเจ้าของทีมณปัจจุบันนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่มันดูล้าหลังไปนะครับลินการ์ดเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าสโมสรแมนยูเนี่ยมีการตามหลังทีมอื่นๆในทุกเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่องของศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสรแมนยูนะครับถ้าเกิดเอาไปเปรียบเทียบกับซิตี้เนี่ยโอ้โหมันคนละเรื่องเลยนะครับซิตี้เนี่ยยอดเยี่ยมมากนะฮะเราเนี่ยได้เห็นคุณภาพการฝึกซ้อมของสเปอร์เช่นเดียวกันนะครับในตอนที่เขาเนี่ยไปซ้อมที่นั่นกับทีมชาติอังกฤษนะฮะมันมีความห่างชั้นอย่างชัดเจนเรื่องของการฝึกซ้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆระหว่างสเปอร์กับแมนยูแล้วก็ซิตี้กับแมนยูนะฮะพูดง่ายครับว่าซิตี้กับสเปอร์เนี่ยเขามีการพัฒนาเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกสนามฝึกซ้อมไปในทิศทางที่ทันสมัยแล้วก็ในทิศทางที่ดีส่วนแมนยูเนี่ยเหมือนกับผ่านมากี่ปีก็อยู่เท่าเดิมนะครับแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรต่างๆที่ยังตามหลังเช่นเดียวกันยุคนี้สโมสรหลายๆสโมสรเนี่ยเขาจะมีการทำคอนเทนต์ผ่าน YouTube Facebook โซเชียลต่างๆนะครับแต่แมนยูเนี่ยยังแบบอยู่ที่เดิมอ่ะคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่หลากหลายเหมือนกับทางสเปอร์ที่มีการทำคลิปนู่นคลิปนี่นะครับในช่วงเทศกาลเยอะแยะมากมายซิตี้ก็เช่นเดียวกันแต่แมนยูเนี่ยเงียบนะฮะในแต่ละเทศกาลเนี่ยไม่ค่อยมีการทำคลิปที่เป็นคอนเทนต์ประจำปีประจำเดือนนู่นนี่นั่นไม่ค่อยมีนะครับมันก็เลยเป็นแบบไม่ได้แบบมีความหลากหลายในโซเชียลนะครับนั่นคือสิ่งที่ทางลินการ์ดบอกนะฮะสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้แบบเข้ามาสู่สโมสรเลยนะครับแล้วมีการให้สัมภาษณ์สิ่งที่ คริสเตียโนโรนัลโดพูดเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่าลินการ์ดก็บอกว่าก็ตามนั้นเลยนะครับโรนัลโดเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมีการย้ายออกจากทีมก็คือทิ้งบอมมาแหละโยงไปในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของภายในสโมสรเกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะสนามฝึกซ้อมเป็นหลักนะครับลินการ์ดบอกว่ามันชัดเจนครับว่าคุณเนี่ยอยากให้มีอาหารที่ดีที่สุดอยากให้มีสระว่ายน้ำที่ดีอ่างจากุชี่นะครับเอ่ออ่างจากุซี่นั่นแหละนะครับแล้วก็มีห้องซาวน่ามีอะไรต่างๆนานาที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าความเป็นจริงสโมสรเนี่ยของแมนยูเนี่ยคือมันยังแบบล้าสมัยนะครับไม่มีความทันสมัยเลยนะครับมันต้องแบบว่าเหมือนกับเรามานั่งคิดเนี่ยแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับซิตี้กับสเปอร์อย่างที่ลินการ์ดบอกไปเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อสงสัยหรือว่าเครื่องหมายคำถามอย่างชัดเจนนะครับว่าเมื่อไหร่เราจะไล่ตามยุคสมัยทันนะฮะหรือว่าไล่ตามซิตี้ทันในตอนนี้ครับเมื่อก่อนเราทำได้ดีแต่ตอนนี้นะฮะแมนยูก็ยังย่ำอยู่กับที่แต่ซิตี้กับสเปอร์เขาไปไกลแล้วนะครับเพราะตอนนี้พวกเขาเนี่ยตามหลังเยอะมากนะครับก็คือแมนยูเนี่ยตามหลังเยอะจริงๆนะฮะเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างของทีมการพัฒนาภายในองค์กรนะครับหรือว่าการสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกซ้อมเรื่องของภายในสโมสรสนามอะไรต่างๆนะครับก็นี่คือสิ่งที่มันค้างคามาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้น่าจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรอกนะครับตราบใดที่ตระกูลเกลเซอร์ยังอยู่นะฮะแล้วมันชัดเจนเลยฮะว่าตอนนี้เขามีการขายสโมสรละเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือประกาศขายนะยังไม่ได้ขายนะครับทีนี้ก็ต้องรอให้เจ้าของทีมคนใหม่เนี่ยเข้ามาก็หวังว่าเจ้าของทีมคนใหม่จะเข้ามาแล้วก็พบเห็นสิ่งนี้แล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขกันนะครับถ้าไม่ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ให้มันเป็นเหมือนเดิมแบบนี้แน่นอนครับสิ่งเดิมๆคำวิพากษ์วิจารณ์ด้านเดิมก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับคือไอ้พวกแบบอาหารการกินที่ดีสระว่ายน้ำที่ดีเนี่ยสโมสรมีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ล้าหลังไปนะครับคือแบบมันเก่าเกินไปมันต้องอัปเกรดหน่อยอัปเดตหน่อยนะครับนี่คือสิ่งที่ลินการ์ดเขาอธิบายมานะก็หวังว่าจะมีการปรับเปลี่ยนกันไปนะครับนะหลังจากนี้ฮะในยุคของใครก็ตามแหละที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ของทางแมนยูส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็โยงมาที่ดาวรุ่งอย่างอามัดเยโลกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยดาวรุ่งของเราเนี่ยก็ที่ปล่อยยืมตัวให้กับซันเดอร์แลนด์ยืมตัวเนี่ยมีการประกาศเรื่องของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคมที่ผ่านมาอามัดเดียโลเนี่ยก็ได้รับไปนะครับเป็นรางวัล พี เอฟ เอ Fan Championship นะฮะอ่ะก็แสดงความยินดีกับเด็กคนนี้ด้วยนะครับที่ผลงานโดดเด่นแล้วก็ได้รับเรื่องของโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอมากนะครับโดยซีซั่นนี้ปล่อยยืมตัวเนี่ยลงไปแล้วยี่สิบสองเกมนะครับกดไปหกประตูแล้วก็สองแอสซิสต์ผลงานโดดเด่นจริงๆนะครับแล้วก็มีการได้รับความชมจากผู้จัดการทีมของซันเดอร์แลนด์แบบบ่อยครั้งเช่นเดียวกันด้วยนะฮะส่วนดาวรุ่งอีกคนหนึ่งครับก็คืออัลบาโร เฟอร์นันเดสนะครับดาวรุ่งที่แมนยูปล่อยไปยืมตัวอีกหนึ่งคนแหละแล้วก็ผลงานดีนะครับเจ้าตัวเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ย้อนหลังไปครับก่อนที่เขาจะตัดสินใจย้ายออกจากเรอัล มาดริดเนี่ยทางต้นสังกัดเดิมเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของเขานะแต่ เฟอร์นันเดสเนี่ยบอกปัดไปนะครับเพราะว่าเขาอยากมาสโมสรแมนยูนะฮะแล้วก็เหมือนกับทางสโมสรแมนยูเนี่ยมีการวางแผนหรือว่าวางเรื่องของสิ่งต่างๆในชีวิตของเขาในอาชีพการค้าแข่งของเขาเนี่ยแล้วมันโดนใจนะครับคือมีการเสนอเรื่องของแนวทางถ้าเกิดคุณเนี่ยย้ายมาอยู่แมนยูเนี่ยคุณจะมีทิศทางอะไรอย่างไรนะครับซึ่งสิ่งที่สโมสรแมนยูนำเสนอให้ในตอนนั้นเนี่ยมันถูกใจนักเตะนั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาชอบมากๆเนี่ยแมนยูเนี่ยต้องการให้เขาเนี่ยไปเล่นให้กับทีมชุดไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีไปเลยนะครับจริงๆมันจะมี ยู สิบแปด ยู ยี่สิบสาม นะครับแต่ว่าอัลวาโร เฟอร์นันเดสเนี่ยข้ามขั้นไปอยู่ในทีมชุดสำรองเลยนะครับแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยเขาอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นจริงๆเนี่ยมันต้องแบบ ยู สิบแปด ก่อนแล้วก็ไต่ขั้นมาเป็น ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ทีมชุดใหญ่นะฮะแต่นี้ก็คือซื้อมาปุ๊บเอามาเล่น ยู ยี่สิบสาม นะครับซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการส่งผลที่ดีต่อเจ้าตัวแล้วก็ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมด้วยนะฮะโดยในช่วงซีซั่นนี้อัลวาโร เฟอร์นันเดสนะครับก็ลงสนามไปแล้ว ยี่สิบสาม เกมนะครับจัดไป สี่ แอสซิสต์ด้วยกันนะครับผลงานก็โดดเด่นนะแล้วก็ภาพรวมก็ทำได้ดีนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายซึ่งอยู่ในช่วงวัยที่ดีด้วยครับ สิบเก้า ปีพร้อมใช้งานพอดีครับในช่วงซีซั่นหน้านะครับก็หวังว่าจะโดนดันขึ้นมาร่วมซ้อมแบบบ่อยครั้งแล้วก็โดนดันขึ้นมาเป็นตัวเลือกได้นะครับนะในช่วงปีหน้าหรือว่าในช่วงซีซั่นหน้านะฮะส่วนในรายของโชลาโชลิทิเล่ครับก็ล่าสุดเนี่ยมีการประกาศปล่อยยืมตัวให้กับโบรตันไปใช้งานแล้วนะครับในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะฮะทางสโมสรก็ประกาศเรียบร้อยนะครับถึงแม้ว่าทางโชลาโชลิทิเล่เนี่ยจะมีการโดนผลักดันขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่แบบบ่อยครั้งแล้วก็มีโอกาสเป็นตัวสำรองในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาก็ตามนะครับเอริกเทนฮากก็ชื่นชอบแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องโดนใช้งานแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าอาการบาดเจ็บของดอนนี่ ฟานเดอเบกเนี่ยอาจจะทำให้โชลาโชลิทิเล่มีโอกาสอยู่บ้างแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเทนฮากก็ได้มีการตัดสินใจเลือกคอบบี้ไมนูลงเล่นแซงหน้าแทนโชลาโชลิทิเล่หรือว่าซีดานอิกบาลเสียอีกนะฮะมันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่พร้อมถึงแม้ว่าเทนฮากจะชอบก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการปล่อยยืมตัวนั่นเองซึ่งโชล่าเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้นะครับเขาย้ายมาสู่สโมสรโบตันเนี่ยมันก็ถือว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะจากแบบนักเตะเยาวชนแล้วก็ต้องมาอยู่กับทีมที่ถือว่าตอนนี้มาอยู่กับทีมชุดใหญ่ของโบตันเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นทีมซีเนียร์ไปละนะฮะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เจ้าตัวเนี่ยต้องการด้วยเจ้าตัวเนี่ยก็หวังว่าการยืมตัวครั้งนี้จะได้ประสบการณ์ใหม่มากมายกลับไปนะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับเอามาฝากกันแล้วก็เรื่องของวิลฮิลกันหน่อยนะครับวิลฮิลเนี่ยก็เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางของคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่พาเลซเนี่ยเสมอกับแมนยูไป หนึ่งหนึ่ง นะครับโดยฮิลส์เนี่ยให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์ของพาเลซนะครับโดยมีการยกย่องสโมสรแมนยูนะว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ยหลังจากที่เอริกเทนฮากเข้ามาคุมทัพเนี่ยทำให้แมนยูเนี่ยมีการทำผลงานได้แบบยอดเยี่ยมจริงๆในช่วงหลังมานี้นะครับแล้วก็มันเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนโชคชะตาของแมนยูไปเลยนะครับพวกเขาเนี่ยก็ กลับมาเป็นทีมระดับท็อปเหมือนเดิมต่อไปแล้วนะครับในตอนนี้นะฮะก็เหมือนกับว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราทราบกันดีว่าแมนยูเนี่ยมันมีช่วงที่ขาลงไปบ้างแต่ว่าพอเทนฮากมาเนี่ยเทนฮากก็ปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างของแมนยูแล้วก็กลับมาท็อปฟอร์มอีกครั้งหนึ่งในช่วงซีซั่นนี้นะครับนี่คือสิ่งที่คู่แข่งก็มีการกล่าวชมด้วยนะฮะส่วนมิเคลซิลแวตกันบ้างนะครับก็เป็นอดีตแนวรับของแมนยูเนี่ยก็ได้ออกมามองสโมสรแมนยูครับว่ายังไม่ใช่ทีมที่จะลุ้นแชมป์ได้นะครับจุดสำคัญที่แมนยูต้องทำเนี่ยก็คือเรื่องของการหาผลงานแบบสม่ำเสมอให้ได้การยืนระยะให้ได้เสียก่อนนะครับก่อนที่จะไปลุ้นแชมป์อย่างเป็นจริงเป็นจังแต่ถ้าเกิดซีซั่นนี้เขายังอยู่ในจุดนี้อยู่ก็คือยังรักษามาตรฐานต่อไปจนสักระยะหนึ่งอ่ะใกล้ๆที่จะจบซีซั่นเนี่ยแมนยูก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้เหมือนกันนะครับแต่จุดสำคัญเนี่ยก็คือแมนยูเนี่ยต้องรักษาเรื่องนี้ให้ได้นะครับแล้วก็มันเป็นโปรเจกต์แบบระยะยาวอยู่แล้วซึ่งมั่นใจได้ว่าเอริกเทนฮากเนี่ยจะทำได้นะฮะหรือว่าจะพาแมนยูเนี่ยกลับเข้าสู่เส้นทางอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่มิเคลซิลแวตเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์มาเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะฮะก็เรื่องของการลุ้นแชมป์บอกไปแล้วนะครับเราคุยกันไปค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะว่ากูรูส่วนใหญ่เขาก็มองว่าแมนยูยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแฟนผีเนี่ยอาจจะคิดได้นะครับแต่ว่าภายในเนี่ยก็คือต้องแบบโฟกัสไปแต่ละเกมเอริกเทนฮากก็เช่นเดียวกันเขาก็บอกอยู่นะฮะว่าโฟกัสไปแต่ละเกมจะดีกว่านะครับมันยังอีกยาวไกลนะฮะแล้วก็ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนตัวของผมผมยังยืนยันคำเดิมนะว่าเอา top four ให้ได้ก่อนในช่วงซีซั่นนี้นะครับตอนนี้ทิศทางทีมมันดีขึ้นแล้วก็จริงแต่ว่าเรื่องของการลุ้นเนี่ยขอ top four ก่อนนะครับถ้าไม่ได้ก็โอเคอย่างน้อยได้เห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของทีมระบบการเล่นที่มันชัดเจนเกิดขึ้นก็จริงซีซั่นหน้าก็คอยว่ากันแบบเป็นจริงเป็นจังอีกรอบหนึ่งนะครับซีซั่นนี้ก็เหมือนกับเป็นงานปูพื้นไปนะฮะส่วนเรื่องของแฮร์รี่เคนครับเรามาพูดถึงความยากในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนนะครับแล้วก็ดีลเนี้ยหลายๆสื่อในอังกฤษเนี่ยมองว่ามันจะมีความคล้ายกับดีลของโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับที่ป๋าเนี่ยไปดึงมาแล้วก็ได้แชมป์ในตอนนั้นนะฮะซึ่งแฮร์รี่เคนคล้ายอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับมันก็คล้ายจริงๆแหละนะจะพูดตามตรงมันก็คล้ายจริงๆถ้าเกิดแมนยูทำได้นะแฮร์รี่เคนเนี่ยจะพูดไปแล้วครับก็คือตัวเลือกในเรื่องของการเสริมทัพของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าหลายๆสื่อในอังกฤษเนี่ยก็เคาะรายชื่อเกี่ยวกับศูนย์หน้าที่แมนยูต้องการเป็นเสียงเดียวกันก็คือแฮร์รี่เคนวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับแล้วก็ในรายของรามอสนะครับซึ่งทั้งสามคนเนี่ยมีเรื่องของเม็ดเงินที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่อายุแตกต่างกันเคนเนี่ยอายุเข้า ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้ววิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยก็อายุแบบยี่สิบต้นๆยี่สิบกลางๆอยู่นะฮะแล้วก็รามอสเนี่ยก็อายุยังน้อยอยู่ยี่สิบกว่านะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยคือ ศูนย์หน้าที่น่าสนใจที่สุดนะครับเนื่องจากว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยพิสูจน์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเยอะมากๆนะครับโดยการที่เขาเนี่ยลงไปแล้วสามร้อยกว่าเกมยิงไปแล้วเกือบๆสองร้อยประตูนะครับนี่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้เห็นว่าถ้าเกิดแบบคุณเลือกได้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องคิดเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยคุณควรเลือกไปที่แฮร์รี่เคนมากกว่าที่พร้อมใช้งานมากกว่านะครับและที่สำคัญก็คือแฮร์รี่เคนเนี่ยสัญญากับทางสเปอร์ใกล้ที่จะหมดลงแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าโอกาสการย้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้สูงมากๆซึ่งสเปอร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของสัญญาใกล้ที่หมดแต่ว่าสเปอร์เขาก็ไม่ได้แบบปล่อยแบบง่ายๆเหมือนกันเขาก็พร้อมที่จะตั้งราคาเม็ดเงินที่สูงมากๆนะครับการย้ายของแฮร์รี่เคนเนี่ยมันอาจจะคล้ายๆกับโรบินฟานเพอร์ซี่ก็ได้นะครับที่ในตอนนั้นเนี่ยแมนยูต้องการศูนย์หน้ารายใหม่นะครับแล้วก็ในช่วงวัยของฟานเพอร์ซี่ก็ประมาณแฮร์รี่เคนเลยนะครับตอนที่ย้ายมาแมนยูนะฮะในตอนนั้นฟานเพอร์ซี่มีความต้องการที่จะย้ายออกไปเพื่อคว้าแชมป์นะครับเพื่อประสบความสำเร็จแล้วก็เลือกย้ายมาแมนยูแฮร์รี่เคนก็เช่นเดียวกันครับความต้องการก็คือออกไปประสบความสำเร็จแล้วก็คว้าแชมป์นะฮะเพียงแต่ว่าตอนนั้นกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันตอนนั้นเนี่ยป๋าคุมมันมีลุ้นแชมป์แต่ว่าตอนนี้เอริกเทนฮากเข้ามาเนี่ยมันอาจจะลุ้นได้แหละแต่ว่ามันลุ้นได้แบบเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยมันเป็นทีมตอนเนี้ยที่กำลังพัฒนาหรือว่าปรับโครงสร้างใหม่ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเคนต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่มันก็จะมีความคล้ายๆกันอยู่ในจุดๆนี้นะครับแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินจะพูดไปแล้วก็ถือว่าสูงที่คล้ายๆกันครับถ้าย้อนกลับไปในช่วงนั้นฟันเบอร์ซี่ย้ายมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่ราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ตลาดในตอนนั้นเนี่ยมันก็ยังแบบไม่บ้าคลั่งเท่ากับตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเทียบเงินค่าตัวในตอนนั้นกับตอนนี้มันจะมีความคล้ายๆกันนะฮะรวมไปถึงสถานการณ์ของทางท็อตแนมสเปอร์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยากไปใหญ่ถ้าเกิดสเปอร์เนี่ยไม่สามารถคว้าโควต้า ยู ซี แอล ได้ในช่วงซีซั่นนี้นะครับแล้วก็มันจะเป็นการเพิ่มความกดดันให้แฮร์รี่เคนเนี่ยย้ายทีมหรือว่ากดดันให้เขาเนี่ยหรืออาจจะเป็นการกดดันให้ทางสเปอร์เนี่ยต้องยอมปล่อยนักเตะรายนี้ไปในราคาตามที่พวกเขาต้องการซึ่งสเปอร์เนี่ยอาจจะมีการตั้งราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้นะครับกับทีมในอังกฤษด้วยกันที่ให้ความสนใจในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับแน่นอนครับว่ามันเป็นราคาเม็ดเงินที่สูงเกินไปนะถ้าเทียบกับเรื่องของอายุอานามนะครับแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับสัญญาที่มีอยู่ค่าชดเชยอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่น่าจะเคาะได้สูงขนาดนั้นแต่ว่าสเปอร์เนี่ยเขาก็พยายามทำนะฮะทีเนี้ยถ้าเกิดมันเป็นทีมนอกลีกล่ะนะครับมันเคยมีกระแสข่าวกันออกมาครับว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยตกเป็นข่าวให้ความสนใจแฮร์รี่เคนมาแทนที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับโดยบาเยิร์นเนี่ยเขามีการประเมินกันออกมาว่าด้วยเรื่องของสัญญาอายุสัญญาที่มีอยู่ของเคนแล้วก็อายุการใช้งานความสามารถอะไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนว่าราคาของแฮร์รี่เคนเนี่ยไม่น่าจะเกินห้าสิบล้านปอนด์นะครับซึ่งต้องย้ำกันก่อนนะครับว่าราคาขนาดนี้มันเป็นราคาที่บาเยิร์นเนี่ยเขาเคาะมาแล้วเนื่องจากว่าเขาดูเรื่องของอายุการใช้งานนะฮะยี่สิบเก้าปีสามสิบปีเนี่ยแล้วก็สัญญาที่ทางสเปอร์กับเคนมีอยู่เนี่ยมันเหลือน้อยเพราะฉะนั้นราคาขนาดนี้มันน่าจะเป็นราคาที่เหมาะสมที่สุดนะครับแล้วดูเหมือนว่า เรื่องที่มันยากที่สุดเนี่ยก็คือเหมือนกับสเปอร์เนี่ยเขาไม่ต้องการขายศูนย์หน้าให้กับทีมในลีกด้วยกันนั่นแหละถ้าเกิดจะไปจริงๆเนี่ยคุณต้องไปนอกลีกนะฮะอาจจะเป็นบาเยิร์นก็ได้ในลีกเยอรมันหรือว่าลีกสเปนที่เป็นเรอัล มาดริดหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นมากกว่านะครับมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้นะครับก็มันเกิดขึ้นกับทุกทีมนั่นแหละยิ่งเป็นกองหน้าระดับท็อปในอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็เกิดถ้าคุณเนี่ยไปขายให้กับคู่แข่งร่วมลีกเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการยื่นหอกแหลมๆเนี่ยให้กับคู่แข่งร่วมลีกกันนะฮะแล้วก็อาจจะมาทิ่มแทงเราก็ได้อาจจะไปแบบเสริมคมให้กับทีมฝ่ายตรงข้ามก็ได้อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดปล่อยจริงๆเนี่ยก็ปล่อยแบบไกลหูไกลตาดีกว่านะครับหรือว่าปล่อยแบบในลีกอื่นๆดีกว่านะครับก็ต้องมารอดูกันจากฝั่งแมนยูนี่แหละว่าแมนยูจะมีการพิจารณาเรื่องของเกี่ยวกับเม็ดเงินที่พอจ่ายได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าจำนวนเงินเนี่ยมันก็สูงนะฮะแต่มันก็น่าสนใจแหละสำหรับแฮร์รี่เคนเนาะเพราะว่าเราก็ได้เห็นคุณภาพมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องเป็นเป้าหมายอื่นๆนั่นเองนะครับที่น่าสนใจมากกว่ามันก็มีเหมือนกันแหละนะส่วนอีกคนหนึ่งครับก็มีกระแสข่าวออกมาเหมือนกันพอมันมีข่าวแฮร์รี่เคนเนี่ยผมก็ยังแปลกใจนะว่าทำไมมันต้องมีข่าววิกเตอร์โอซิมเฮนควบคู่มาด้วยนะในแต่ละวันในแต่ละครั้งนะครับซึ่งมีรายงานจากสื่ออิตาลีเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยคือกองหน้าที่แมนยูเนี่ยชอบมากที่สุดเป็นนักเตะคนโปรดของสโมสรแมนยูไปแล้วนะครับที่แมนยูเนี่ยเตรียมเล็งซื้อเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับหรือว่าหลังจากจบซีซั่นนั่นเองซึ่งประเมินค่าตัวของโอซิมเฮนเนี่ยก็แพงกว่าแฮร์รี่เคนเสียอีกนะครับตอนนี้ว่ากันว่าน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ได้ถ้าเกิดแมนยูต้องการต้องจ่ายให้กับนาโปลีเท่านี้เลยนะฮะแพงมากๆนะครับซึ่งมันก็จะเป็นการซื้อเข้ามาแล้วก็สร้างสถิติให้กับทางสโมสรเลยก็ว่าได้ครับหลังจากที่แมนยูเคยทำมาแล้วในดีลของทางปอบ็อกบาในตอนที่ซื้อมาจากยูเว่ใช่ไหมครับแต่จำนวนเงินมากมายเนี่ยถ้าเกิดแลกกับการใช้งานแบบระยะยาวนะครับแล้วก็ตัวท็อปอย่างโอซิมเฮนเนี่ยมันก็น่าลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่าการซื้อมาแล้วก็ได้ศูนย์หน้าระดับท็อปเนี่ยที่มีการกดสกอร์ในช่วงหลังแบบต่อเนื่องผลงานภาพรวมมีการพัฒนาที่ดีขึ้นแบบต่อเนื่องในแต่ละปีเนี่ยนะฮะมันก็ต้องแลกกันแหละนะครับถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวท็อปกองหน้าดีๆเข้ามาคุณก็ต้องจ่ายอย่างหนักนะฮะก็ต้องคิดกันในเรื่องนี้ด้วยนะครับนะซื้อมาแล้วก็ใช้ได้จริงพาทีมประสบความสำเร็จจริงทำให้คุณภาพการนำทีมของเทนฮากดีขึ้นนะครับมันก็น่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับอ่ะก็นี่คือเรื่องราวของวิกเตอร์โอซิมเฮนด้วยนะครับที่เอามาฝากกันก็ข้อมูลประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมายส่วนข้อมูลที่เคาะกันแบบละเอียดเนี่ยก็เคยพูดกันมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับจากคลิปกันก่อนที่เอามาให้รับฟังกันนะครับก็ผมว่าผมสนใจทั้งคู่แหละถ้าให้เลือกกันจริงๆนะทั้งโอซิมเฮนทั้งเคนเนี่ยจริงๆเนี่ยผมเนี่ยเอียงไปที่โอซิมเฮนซะมากกว่าแต่ด้วยงบประมาณเนี่ยมันก็โอ้โหมันรุนแรงนะครับสำหรับโอซิมเฮนเนี่ยร้อยกว่าล้านนะครับเคนเนี่ยมันก็แพงเหมือนกันแหละแต่ว่ามันอาจจะต่อรองกันได้ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ล้านก็ว่ากันไปนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องมาดูที่นักเตะอีกรอบหนึ่งกันแหละว่านักเตะจะสนใจย้ายมาสโมสรแมนยูหรือเปล่านะครับมันก็อีกเรื่องหนึ่งเราก็พูดกันไปแบบในมุมมองแบบว่าถ้าเกิดแมนยูได้จริงๆเป็นใน เชิงแบบบทวิเคราะห์ซะมากกว่านะครับถ้าเกิดแมนยูสามารถซื้อได้เลือกได้มีงบประมาณมากพอนักเตะให้ความสนใจเนี่ยเราควรที่จะซื้อใครมากกว่านะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะโอซิมเฮนกับคีนเนี่ยนะฮะก็เลือกยากนะผมก็ยังเลือกยากเลยผมชอบทั้งคู่แหละนะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ